สวัสดีค่ะ ราศีมีนและลัคนามีน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีแล้วก็ลัคนาราศีได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The Hermit ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง อยากเก็บตัวเงียบๆคนเดียวก็ได้นะคะ เพื่อ ให้รู้ใจของตัวเอง เพื่ออาจจะเป็นช่วงเวลาของการทบทวนเรื่องราวในอดีตนะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาหรือว่าการ หาทางออกที่มันดีที่สุดอะค่ะสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ รักมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำอะค่ะ ก็อย่าลืมที่จะดูแลใส่ใจนะคะ กับตัวเองด้วยเสื้อผ้าหน้าผมอะค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วคุณมีของดีที่อยู่กับตัวเอง แต่ช่วงเวลานี้แม่หมอมองว่าต่อให้มีสิ่งที่มีค่าอยู่กับตัวเองอะค่ะ คุณมองไม่เห็นคุณค่าในตรงนั้นเลย เพราะคุณไปโฟกัสสิ่งอื่นมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก คนรักหรือเรื่องราวในอดีตก็ตามอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างรอบตัวของคุณเนี่ยค่ะ เขาอาจจะหวังดีก็ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ให้คำแนะนำคุณนะคะ บางท่านนะ ถ้าความสัมพันธ์ที่ เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนรัก แต่ว่ายังมีเรื่องราวของอดีตเก่าๆเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เนี่ย นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆ คนรอบตัวที่เขา หวังดีกับคุณ เขาอาจจะบอกให้คุณว่า อยากให้คุณลองเปลี่ยนแปลง ลอง มองคนใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะ ยืนหยัด ในการที่จะรักเดียวใจเดียวอะค่ะ ในการที่จะไม่เปลี่ยนแปลงด้วย หรือไม่ได้หรือแม้ว่าคุณจะได้รับข่าวใดๆมาก็ตามที่เกี่ยวกับคนรัก คุณก็ยังคงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวคนรักมากๆ เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองอะค่ะ ก็ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวมากๆเลย ก็ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะเก็บความทุกข์ไว้ลึกๆข้างในอะนะคะ แต่ก็ยัง หนักแน่นมั่นคง ที่จะเลือกคนนี้แล้ว ตัดสินใจไปแล้ว แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคิดถูกทำถูกนะคะ ก็แม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคนรักอาจจะ มีความแตกต่างกันมากๆอะค่ะ แต่คุณก็สามารถที่จะ มองข้ามอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนปล่อยให้ปัญหามันผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานตัวตนของคนรักนะคะ 6 คทาค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่กำลังรอคอยในเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตของเขา หน้าที่การงานการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ หรือแม้กระทั่งอะค่ะในเรื่องของการ แต่งงานก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของการแต่งกับงานอย่างเงี้ยค่ะ ความสุขของเขาอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังคม กับเพื่อนๆ กับหน้าที่การงาน แทบจะไม่มีเวลาให้กับคนรักเลย หรือตอนนี้ค่ะ เราอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เราแบ่งพรรคแบ่งพวกกันก็ได้ ผู้ใหญ่ฝั่งของคุณก็สนับสนุนในตัวคุณ และก็แนะนำใน ตรงกันข้ามกับคนรักอะค่ะ เพราะคนรักเขาก็มีคนที่สนับสนุนในตัวเขา แล้วก็แนะนำใน เรื่องราวต่างๆให้ด้วยอะนะคะ บางครั้งอาจจะมีความเครียด ความกดดัน ที่จะต้องตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าหากไม่มีเวลาให้เนี่ยค่ะก็ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ้ากี้เจ้าการบอกว่า ให้ตัวเขาเนี่ยแบ่งเวลาให้กับคุณบ้างอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า ความสัมพันธ์เริ่มห่างเหินอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะตรงกันข้ามเลยก็คือเราไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกันนะคะ ความสัมพันธ์ยุ่งเหยิงแล้วก็อยากที่จะให้แบบ move on ไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้คาราคาซังนะคะคือมันมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบเข้ามาใน ความสัมพันธ์ของเจ้าชะตาค่ะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ของเจ้าชะตานะคะ คุณอาจจะรู้สึกปล่อยวางมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้สิ้นหวังมากเลยนะคะในเรื่องความสัมพันธ์รู้สึกว่าเขารักอิสระอะค่ะความสัมพันธ์อาจจะเป็นแค่เพื่อนหรือเขาอาจจะมีเวลาให้กับเพื่อนนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวเก่าๆอดีตนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจไม่ได้โลเลกังวลใจนะคะไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนความสัมพันธ์วนอยู่ในลูปเดิมนะหรือถ้าคุณมีปัญหาค่ะคนรักจะเข้ามาช่วย support แก้ไขปัญหานั้นนะหรือไม่ก็ ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า มันห่างไกลอะค่ะห่างไกลในด้านของความรู้สึกวันนี้กลายเป็นว่าจู่ๆอะค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เกิดขึ้นคนรักน่าจะ มอบโอกาสบางอย่างนะคะแล้วก็มีการเหมือนเป็นของขวัญให้กับ ความสัมพันธ์นี้อะค่ะเป็นเรื่องของการเซอร์ไพรส์อะนะคะเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่อะค่ะในการกลับมาแก้ไขกันอีกครั้งหนึ่งอะ เพราะคุณดีที่สุดแล้วอะค่ะ ในช่วงเวลาที่เขาไม่มีใครอะแม่หมอมองว่าปักนี้เป็นช่วงเวลาของการที่เรากลับเข้ามาเยียวยา รักษา หัวใจของกันและกันในความสัมพันธ์นี้เพราะความดีของคุณความมั่นคงของคุณนี่แหละค่ะที่ทำให้คนรักอะเห็นคุณค่าแล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้ด้วยอะค่ะ ข้อความจากคนรักนะคะ เขารู้สึกเสียใจอะค่ะที่ผ่านมา เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยหรือว่าเขาอาจจะ ทำตัวลับๆล่อๆไม่ชัดเจนแล้วให้คุณจับได้ เขารู้ว่าคุณเสียใจอะค่ะแต่เขาก็ยังคงทำแบบนั้นอยู่นะคะอาจจะเป็นผู้ร้ายปากแข็งด้วยพูดความจริงแต่พูดไม่หมดอะไรประมาณนี้ค่ะก็ยังแบบ ทำร้ายใจคุณแบบเรื่อยๆทำให้คุณเหงาทำให้คุณเศร้าน้อยใจเสียใจแต่คุณน่ะรักเขาแล้วก็เข้มแข็งอะค่ะอดทน ทำทุกอย่างเพื่อเขา นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขากลับมาเห็นคุณค่า และตอนนี้เขารู้สึกผิดมากเลยนะคะ เขาอยากที่จะแก้ไขค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ เขาต้องแก้ไขทั้งเรื่องตัวเอง เรื่องความสัมพันธ์ แล้วเรื่องของครอบครัวด้วยอะค่ะ คือแม่หมอมองว่าคนรักอะ กำลังหาวิธีค่ะ ที่จะกลับเข้ามาเพื่อแก้ไขและเปลี่ยนแปลงให้ความสัมพันธ์เนี้ยเกิดความศรัทธา เชื่อมั่น แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ บทสรุปในความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เรื่องราวที่อึดอัดใจ เรื่องราวที่ต้องอดทนแล้วก็รอคอยต่างๆนะคะ จะจบลงด้วยดีค่ะ เราจะเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เราจะให้โอกาสกัน ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือก่อนหน้านี้จะมีการพัฒนาค่ะ แล้วก็รู้ใจกันมากขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ และที่สำคัญ คนรับจะทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วย ไพ่ของชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ ก็โชคเข้าข้างคุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาไปไหนไม่ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะค่อนข้างกลัวในความซื่อสัตย์ซื่อตรงเหล่านี้นะคะ อาจจะกลัวเรื่องของความชัดเจน แต่มาวันนี้เขาวิ่งเข้าหาความชัดเจนเองอะค่ะ เพราะเขากลัวจะเสียคุณไป ในปากนี้คุณจะได้รับคำตอบ คำตอบจะวิ่งมาหาคุณเองค่ะ คุณจะได้รับความชัดเจน ทุกอย่างจะเคลียร์ค่ะ เพื่อทดแทนในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วนะคะ เราจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นเดอะซันเลยค่ะ ก็ชัดเจน เคลียร์ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณเป็นคนที่ เก่งค่ะ มีพรสวรรค์ หยิบจับทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยช่วงนี้ค่ะ บางท่านอาจจะมีทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริม หรือว่ามีเรื่องราวที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ friendly เข้าสังคมด้วยนะคะ เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะ และนี่แหละคือเสน่ห์ของคุณ เป็นคนที่จัดการบริหาร ทุกอย่างนะคะ ได้อย่างลงตัวค่ะ เป็นคนโสดที่รักตัวเองนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง เคร่งครัดในเรื่องของศาสนาขนบธรรมเนียมด้วยนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ มีความสุขด้วยตัวเองนะคะ รักใครรักจริงด้วย คุณกำลังรอคนที่ใช่ค่ะ คนที่เป็นเนื้อคู่ คนที่เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คนรักอะค่ะ คู่ชีวิต ก่อนหน้านี้เจอแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานหรือการบังเอิญไปเจอกันใน คลาสออนไลน์นะคะ หรือว่าการเดินทางหรือการสัมมนาประชุมอย่างเงี้ยค่ะ การทำอะไรที่เป็นกลุ่มอะนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ คนที่เข้ามาตีสนิทคุณเนี่ย เขาอาจจะเจ้าชู้ หรือว่าเขาอาจจะพูดไม่จริง เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ให้ความหวังแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ความลับก็ถูกเปิดเผย ทำให้ทุกอย่างจบลงอะค่ะ คุณก็ต้องปล่อยวางนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณนั่นเองอะค่ะ เราก็เลยต้องหลีกทางให้ แล้วก็เดินออกมาจากความรู้สึกที่ เขาขโมยหัวใจของคุณไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนโสดเคยตกหลุมรักใครคนหนึ่งที่คิดว่าเป็นเนื้อคู่แล้วก็เป็นคนที่ใช่ แต่สุดท้ายเราก็ต้องผิดหวังไม่สมหวังอะค่ะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดในปักนี้จะเจอคนที่ดีนะคะ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่ใช่ คนที่รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างคล้ายๆกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้พัฒนาเติบโตนะคะ เหมือนกับเรารู้เขา แล้วก็แต่เขาคือเราอาจจะรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาอะ แต่เขาอาจจะยังไม่มีใจให้เราประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงของการแอบรักแอบชอบแอบปลื้มอย่างเงี้ยค่ะ เป็นห่วงอยู่ห่างๆประมาณนี้นะคะ คือแม่หมอมองว่าในปากเนี้ยคนโสดจะเจอคนที่รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับคุณนะคะ แล้วเราเข้าใจเขาประมาณนี้นะ รู้สึกเห็นอกเห็นใจอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกเหมือนเห็นเขาแล้วเหมือนเห็นตัวเองอะ อาจจะเกิดจากการเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะ หรือคนที่เราเคยเข้าไปช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ในปักนี้ยังไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่พระสังฆราชเข้ามาที่เจ้าชะตานั้นแสดงว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ช่างเลือกอะค่ะ ไม่ได้เหมือนกับว่าใครเข้ามาแล้วเราก็เลือกเขาคนนั้นเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในปักนี้เหมือนกับจะเจอคนที่ดีอะค่ะ รู้สึกดี รู้สึกเห็นอกเห็นใจเขา เข้าใจเขา แต่ความสัมพันธ์ก็ยังดูเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ ตอบโจทย์อะไรสักเท่าไหร่อะค่ะ เขายังไม่ได้แสดงความรู้สึกกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเพิ่งจะจบความสัมพันธ์มา หรือเขาอาจจะโสดมานานแล้วเขายังรู้สึก เขาแค่รู้สึกเหงา แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนโสดนะคะ อาจจะตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งในปักนี้ แต่ว่าทำได้เพียงแค่คิดแต่ยังไม่มีสิทธิ์อะนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์ในปักนี้ค่ะ คนโสดนะคะ คุณจะเจอคนที่ดีค่ะ คนที่ใช่ที่รู้สึกว่า มีหลายๆอย่างคล้ายๆกันกับคุณ แล้วเขาคนนี้ค่ะ สามารถเป็น partner เป็นเพื่อน แต่ยังไม่พัฒนาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ เป็นที่ปรึกษาได้อย่างเงี้ยนะคะ คุยกันได้ในหลายๆเรื่องอะค่ะ อาจจะเกิดจากความเห็นอกเห็นใจก็ได้นะคะ การที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาหรือว่าเคยช่วยเหลือกันมาก่อน ก็ยังคงคุยและปรึกษากันอยู่ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้พัฒนาเติบโตอะไร แต่ว่าเจอคนที่ดีค่ะ เป็นคนที่ใช่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีสิทธินะ คนโสดไม่เหงานะคะ มีคนคุยค่ะ อาจจะแบบคุยเป็นที่ปรึกษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ plan ถึงเป้าหมายอะค่ะ คนโสดอะค่ะ คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่นะคะ ในปักนี้จริงๆแล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่ นักวางแผนการในเรื่องของอนาคตมากๆ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจหรือการเลือกเนื้อคู่เข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆคุณก็มีเสน่ห์ค่ะ มีคนเข้าหาแต่อาจจะยังไม่ถูกใจคุณ แต่ว่าคนที่คุณนะคะ ไปถูกใจหรือว่ารู้สึกว่าประทับใจหลายๆอย่างเนี่ย เขาก็อาจจะยังปิดกั้นอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป้าหมายของคุณอาจจะคุยกันได้เรื่อยๆ มี partner มีเพื่อนที่ดีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ plan เป้าหมายในอนาคตว่าความสัมพันธ์จะจบลงในที่ทางไหน แต่ว่าความสัมพันธ์ที่แม่หมอเห็นน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน ทั้งดีและแย่นะคะ มันอยู่ตรงกลางของทุกๆอย่างอะค่ะ ถามว่าสามารถพัฒนาได้ไหม เวลาค่ะจะเป็นคำตอบให้กับเจ้าชะตานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีมีนและลัคนามีนด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ